อยากก้าวหน้าเร็วนะครับอย่าทำสิ่งนี้เด็ดขาดเลย หลายคนบอกว่าฉันอยากเป็นคนประสบความสำเร็จนะครับแต่เวลาเรียนรู้เนี่ยคุณรอเรียนรู้จากระบบการศึกษาผมบอกมันช้าระบบการศึกษาทำไมมันช้าเพราะว่าระบบการศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำให้ความฝันคุณเป็นจริงนะต้องแยกออกนะครับระบบการศึกษาเขาออกแบบมาเพื่อสอนคุณบางอย่างเช่นผมจบหมอมาก็คือจบหมอมาอย่างเดียวเลยเขาไม่ได้สอนเรื่องอื่นถ้าแฟนผมเนี่ยจบพยาบาลมาก็เรียนเกี่ยวกับพยาบาลอย่างเดียวคุณสังเกตไหมครับว่าถ้าคุณรอประถมหกปีมัธยมหกปีมหาลัยแบบผมอีกหกปีสิบแปดปีเนี่ยคุณจะได้สาขาวิชาความรู้มาระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณอยากก้าวหน้าเร็วนะผมมีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะครับที่เป็นหมอด้วยเป็นนักลงทุนด้วยนะครับเขาเอาเวลาส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยระหว่างการเรียนในภาคบังคับไปเรียนความรู้ที่เขาอยากได้ด้วยนะถ้าคุณอยากมีความรู้มากขึ้นและตรงจุดนะครับผมแนะนำว่าให้คุณ self learning S E L F self แล้วก็ตามด้วย learning นะครับคุณจะรู้เลยว่าการที่เราเรียนรู้ด้วยตัวเองมันจะตรงจุดมากแล้วมันจะทำให้คุณอยากได้นะผมอยากเป็นคนที่พูดเก่งแต่ติดอ่างผมก็ไปดูซิว่าคนที่เคยติดอ่างเนี่ยเขาทำยังไงนะครับเขาถึงจะสามารถพูดเก่งได้ผมอยากเป็นคนที่มีอิทธิพลกับคนไทยอยากให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงลดความอ้วนลดพุงนะครับผมก็ต้องไปหาความรู้ว่าเอ๊ะคนไทยเนี่ยมีปัญหาอะไรแล้วความรู้ในอินเทอร์เน็ตเยอะมากนะครับแค่ความรู้ในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้ผมสามารถทำคลิปมาได้ถึงปัจจุบันเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คลิปตลอดสามปีนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแบบตรงจุดสุดๆเลยแล้วก็รวดเร็วเป็นทางลัดนะครับจง self learning จงเรียนรู้ด้วยตัวเองคุณจะก้าวหน้ามากกว่าคนอื่นแล้วคุณจะก้าวหน้าแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนโดยการที่เรียนรู้ด้วยตัวเองครับรักทุกคนนะครับใครเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ก็มีโอกาสนะครับก็ฟังคลิปผมบ่อยๆนะครับคลิปผมอยู่ใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีนะครับแต่สำหรับใครก็ตามนะครับอยากปลดล็อกเรื่องการพัฒนาตัวเองอยากให้ตัวเองเนี่ยก้าวหน้าเร็วขึ้นจากเดิมอย่างน้อยสองเท่าสามเท่าผมแนะนำนะครับพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ครับแล้วก็มา private consult กับผมที่อาณาจักรของผมที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมรักนครสวรรค์นะอยู่นครสวรรค์ถ้าใครสนใจก็มาได้นะครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับแฟนๆสวัสดีครับ